การปีใหม่แบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเดินทางกันอย่างระมัดระวังนะครับ ปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมดูแล คนใกล้ตัวด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็คนที่เรารักนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนใช้เวลาช่วงความสุขเนี่ย ให้มีความสุขมากที่สุดกับครอบครัวนะฮะ เพลงต่อไปนี่ เป็นเพลงที่อุ้ย
อะไรอ่ะ
อีสานออกแล้วขอโทษนะครับ ซับหน้าแก้เขินก่อน
สารอะไรอ่ะ ยังวะ
โอเค ห่วยกับคนขอนแก่นเนาะ ครับ เพลงต่อไปนี้เพลงนี้ สิงโตขอมอบให้แฟนคลับ ของสิงโตทุกคนเลยนะครับเพราะว่า ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไม่ว่า เราจะไปงานไหนเราจะได้เจอกันตลอดแล้วก็ขอบคุณที่ ส่งกำลังใจนะครับขอบคุณในความรักดีๆขอบคุณที่มีให้กันมาตลอดระยะเวลาเราไม่ต้องพูดถึงว่า มันนานแค่ไหนนะครับ แต่เราวันนี้เราอยู่ด้วยกันเรารักกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของพวกเราแล้วฮะ ชาวร็อกขอเสียงหน่อยแล้ว ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ มันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโทรเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลยว่าไงช่วยกันดังๆขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ก็ทำให้ดีที่สุด ขอเสียงคนรักกันสักทีหน่อยแล้ว ขอดูมือหน่อยแล้ว ส่ง I love you ให้กันหน่อย ก่อนจากการทำวันนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนกลับบ้านไปแล้วก็มีความสุขนอนยิ้มกันทุกคนเลยนะ ขอบคุณที่ ขอบคุณทุกครั้ง ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ก็ทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอมากพอและก็ทำให้ดีที่สุด Yeah ฉันรักเธอ ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับสิงโตเดอะสตาร์โอ้โห นะฮะอิจฉาวัยรุ่นจังเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแรงดี